เอาความตื่นเต้นหน่อยพรุ่งนี้จะคอนเสิร์ตใหญ่ของเราแล้วตื่นเต้นไหมกับ
ตื่นเต้น T-Pop Con Fest ก็เป็นมีปีละครั้งปีนี้ก็ปีที่ 2 แล้ว แล้วก็แน่นอนว่าเราก็เตรียมโชว์พิเศษมาอยู่แล้วค่ายโซโซไม่แพ้ใครค่ะ ก็ใส่เต็มเหมือนกันค่ะ ก็ไปดูกันเยอะๆได้ ใครที่ยังไม่มีบัตรก็ไปซื้อกันได้ค่ะมี2วันเด้อ
จะเซอร์ไพรส์แฟนๆขนาดไหนครับอะไรวะจะเซอร์ไพรส์แฟนๆขนาดไหนคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้อันนี้ต้องรอติดตามเลย พูดเยอะเดี๋ยวแฟนๆไม่ตื่นเต้น
spoil
แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ก็จริงๆรายละเอียดอะค่ะพวกเราก็ลงในเพจ 4EVE Official อยู่แล้วค่ะในแต่ละเดือนก็ใครอยากรู้ว่าไปเจอตามไปเจองานไหนได้บ้างนะคะก็เข้าไปดูได้ที่ 4EVE Official ค่ะ
เรื่องซิงเกิลมากซิงเกิลใหม่หลายคนบอกว่าอยากให้มีสักที
อยากให้มีสักทีเหรอคะ ติดตามรอค่ะติดตามรอ
ไม่หายไปไหนแน่นอนจ้า
ไม่หายจ้า